วันนี้มาตามรอยความอร่อยร้อนของเมนูหม้อไฟ ลิ้มลองมื้อเด็ดกันที่ร้านเย็นตาโฟ ซึ่งเปิดให้บริการความอร่อยมายาวนาน ขึ้นชื่อว่ารสชาติจัดจ้านถูกปาก จนกลายเป็นที่มาของชื่อร้าน เย็นตาโฟแหลมฟ้าผ่า เริ่มด้วยเมนูเด็ดที่พลาดไม่ได้ เกาเหลาเย็นตาโฟหม้อไฟ ความอร่อยแบบหนักเครื่อง จัดเต็มทั้งผักบุ้ง ปลาหมึกกรอบ ลูกชิ้นกุ้ง เลือดหมู เต้าหู้ทอด และฮื้อกวย พร้อมด้วยน้ำซุปสีชมพูเดือดพล่าน โปะหน้ามาด้วยเกี๊ยวทอดกรอบ รับประทานคู่กันกับเส้นลวก ที่เลือกสั่งได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่ เส้นเล็ก หรือเส้นหมี่ เมนูต่อไปให้ลองเลือกสั่งวุ้นเส้นเย็นตาโฟแหลมฟ้าผ่า และเส้นใหญ่เย็นตาโฟ ก็อิ่มอร่อยไม่แพ้กัน และเมนูทานเล่นอย่างปอเปี๊ยะสด ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียง อย่างพริกชี้ฟ้าหั่นแว่นและต้นหอม ใครอยากลองอิ่มอร่อยกับเมนูเย็นตาโฟเสิร์ฟร้อนในหม้อไฟ แวะเวียนมากันได้ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราขอเช็คอิน ร้านเย็นตาโฟแหลมฟ้าผ่า